เออ เมนูหยังครับนี่ ปี้หนานไม้วันนี้
วันนี้ยำไก่ครับ
โอ้ ยำไก่ อันนี้ปี้หนานแบงค์
อันนี้
ผ่อยังเปิ้นอินเดีย <laughs> อยากกิ๋นหรือเปล่าปี้แบงค์
รุ่นบ่ใส่น้ำป๋าครับ
อ๋อ อันนี้บ่ต้องใส่น้ำป๋าครับ
ครับ
อ๋อ มันจะจับพอดีเลยแหละ
เดี๋ยวมันจะจับแล้วครับ
โอ้ เอาสูตรใหม่ครับ บ่ต้องใส่น้ำป๋าครับ ปี้แบงค์ล้างมือแล้วกันนี่ พอขนหนังแขนเริ่มหมับไว้หน่อย เอาสีกแต่สีกแล้วเป๋นตับเป๋นไตหายไปไหนหมดปี้หนาน
โอ้ ก็บ่ฮู้นะ มันไถ่ต๋ายนะ ต๋ายย้อนไตมันหายนะครับ อ๋อ ตับไตหาย
อ่ะ เดี๋ยวมาพอเนาะ ฝีมือก๋านปรุงยำไก่ อันนี้เบื้องหลังนะครับ
นี่ครับ
ปี้แบงค์ตัดเล็บเลยครับปี้แบงค์
เอาเล็บวะ
เอาเล็บก่อน เออ นึกว่าเล็บยังส่ง <laughs> พอยังอินเดียยังกิ๋น อ้าว อันนี้บังเพิ่มก่ำลังเตรียมครัว ล้างมือแล้วครับบังเพิ่ม
ล้างจะได้ ไปเหี่ยวมากี้นี่
อ้าว คลิปเฮา เฮาอู้ภาษากลางของบ่ อู้กับเมืองอย่างกู้คลิปเนาะ อ่ะ มีผักอะไรบ้างครับ อันนี้
อันนี้ผมซอยหอมด่วน
อ๋อ ซอยหอมด่วนกับอะไรเนี่ย ผักไผ่
ผักไผ่
อ๋อ
ใส่ยำไก่มันเปิงครับ
อ๋อ
คือความเปิง
มันจะคือความเปิง แล้วผักป้อมใบหอมมีหรือยังครับเนี่ย
อยู่นี่ครับ
อ๋อ มัดเท่าไหร่ครับ ซื้อลูกกาดมา อันนี้เราไปปลูกต่อก็ได้เนาะ
แม่นแล้ว อันนี้อยากปลูกต่อ
คนไทยเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ย หอมด่วนเนี่ย สะระแหน่
เออ แม่นละ
ในนี้ อันนี้ผักอะไรนะ
สะระแหน่ครับ
อ๋อ แล้วที่เป็นใบแหลมๆ เนี่ย
อ๋อ อันนี้เพื่อนมันครับ
อ๋อ เพื่อนมัน อ๋อ
สะระแหน่กับเพื่อนมันด้วย
<laughs> เพื่อนของผัก เพื่อนของสะระแหน่
ครับ
อ๋อ อันนี้เป๋นเชฟเก่ามาจากนี่กะ เชฟ ปี้แบงค์แกเป๋นเชฟเก่าอะ
ครับ แกเป๋นเชฟเก่า ปี้แบงค์ ถ้าแล้วเชฟ เป๋นเชฟตี้ไหนวะ
อยู่ไหนครับพี่
เมืองพาราณสีครับ เออ
อยู่พาราณสี
ประเทศอินเดียปู้นแหละ
อ๋อ ถึงว่าเนาะ ซีไก่ยังเซียนนี่ อ๋อ นี่เชฟจากเมืองพาราณสีแหละ
ครับ แม่นครับ เพราะว่าก๋านฉีกไก่ครับ
อันนี้ถ้าลูกค้าหันนี่เปิ้นก็กิ๋นลำอยู่เนาะ
อันนี้ผมฮู้นะครับ
นี่ถึงขั้นตอนที่เรามาทำน้ำอะไรนะ
น้ำยำมันนะครับ
อ๋อ น้ำยำมันนี่เนาะ
น้ำยำ
แล้วมันก็จะจับพอดี แต่บ่ต้องส้มน้ำมันก็ได้กั๋นเนาะ
บ่ส้มนะครับ มันมีตัวเอแล้วครับ ครัวอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อันนี้ปรุงเรียบร้อยแล้ว
บ่เผ็ดก้า
อ้าว นี่มาตึงขั้นตอนตี้จะปรุงแล้วเนาะ
ครับ
เอา
พอคนฉีกก็ห้าวไปห้าว
ตีนเป๋นกลุ่มเนี่ย
ตีนเป๋นกลุ่มอย่างเก่า
อันนี้มีดแล้ว
มันต้องเหมือนมือเนาะ
เอาหย่อมเลย อันนี้ก็เป็นเชฟอินเดียเก่ากะ <laughs> อ้าว ใส่ลงไป เออ อย่างคือ เอา ต่อไปใส่หยังครับ
ใส่พริกหน่อยเด้อ
เอาพริกหน่อย
สีมันจางแล้วไหม
เอาเชฟใหม่ใส่ลงไป เออ อย่างนั้น เอาพัดลมเป่า
โอ้
<laughs> พัดลมเป่าพริกเข้าต๋าไปนั้น เอา <laughs> ยงเหงาประเทศไทย เอ้ยนะ
เอาผักเขาถอกใส่ไป
เอาไม่ ทีนั้นไม่ผักเขาใส่
เออ
เออนะ
โอ้ อันนี้มันแก๋งผักเนี่ยก็
<laughs> เขายังแก๋งแค่ เออ อีกา นะ
ยำกำสองตั๋วนี่นะ
อ่ะ กิ๋นข้าวตวยกั๋นเนาะ
เนี่ยแห้งกับกั๋วพระ
เอ้า เออ ลองพูดดูละ
กล้วยนะ เอาเด้อ
เอาละ เออ ยังคือ เดี๋ยว